ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของแม่นริน วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด สาม กับ หก ฟัน สาม หก เจาะ หก หนึ่ง หก แปด หก ห้า สาม ศูนย์ สาม สี่ และ สาม แปด ชุดสามตัว ห้า หนึ่ง สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ